ครับผม สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอนะครับ มอเตอร์นะครับ Hi-View ครับ DC 800 กิโลกรัมนะครับ นี่ดูงานก่อนนะครับ ดูงานก่อนนี่นะครับ สวยนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ดูการเชื่อมรางนะครับ เนียนกริบนะครับ ไม่มีสะดุดนี่นะครับ ดูนะฮะดูนี่นะครับ ชุดนี้นะครับ ใช้คู่กับอุปกรณ์เสริม IoT นะครับ แล้วก็ใช้ชุดกับโซลาร์เซลล์นะครับไร้สายนะครับ ไม่ต้องกรีดพื้นนะครับ เห็นไหมอีกฝั่งหนึ่งใส่ถ่านนะครับ อย่างนี้ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องยากนะ อังคลาย2ก้อนครับ ใช้งานได้เลยลองดูนะครับ มอเตอร์ตัวนี้สเปค 800 กิโลนะครับ แล้วก็ตั้ง speed ความเร็วได้ 5 ระดับ ตั้งปิด auto ด้วย 5 ระดับเหมือนกันนะครับ ตั้งชะลอได้นะครับลองดูนะครับ กดรีโมทนะครับ นี่ความเร็วกลางๆนะครับ ไม่ได้เร็วมาก เดี๋ยวลูกค้าตกใจนะครับ ครับ ประมาณนี้ ความเร็วมอเตอร์นะครับ ก่อนจะปิดสุดก็จะมี slow down นะครับ นี่นะปึ๊บจากนั้นนะครับ เปิดทีนึง ก็ปุ่มเดิมนะครับ ปุ่มซ้ายบนปึ๊บ นะครับ หรือว่าเราจะกดสั่งจาก IoT ก็ได้นะครับ เดี๋ยวรบกวนลูกค้าขอ IoT หน่อยครับผม ให้ลูกค้ากดโชว์เลยครับนะ พี่กดโชว์เลยครับในแอป ปึ๊บ ปึ๊บ อีกครั้งนะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ลูกค้าก็โอเคแล้ว อยู่ที่ไหนสามารถเปิดผ่านแอปได้นะครับ Hi-View IoT นะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ วันนี้สำหรับวันนี้ เรียบร้อยครับ โอเค